Zombie Apocalypse.
หากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติมเกมที่ถูกมีคุณภาพปลอดภัย 100% วันนี้ผมขอเสนอเพจพ่อมด Clever Pay การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า 300,000 คน เติมง่าย เติมไว สะดวกปลอดภัย พร้อมให้บริการ 24 ชั่วโมง โปรโมชั่นจัดเต็มพร้อม Code ส่วนลด KHAZIX นำไปใช้เป็นส่วนลดเพิ่มได้อีกนะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ และอย่าลืมใส่ Code KHAZIX เพื่อนำไปเป็นส่วนลดต่อแบบจุกๆ แล้วทางสปอนเซอร์เขาก็ได้จ้างผมต่อนะทุกคน โอเคครับผมกราบสวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับแล้วตอนนี้อยู่ในเกม Legends WildRift เป็นอีกเช่นเคยนะครับแล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นตัวของ Twitch นะครับผมที่ได้รับการปรับมาใหม่นะครับผมให้โหดยิ่งขึ้นจากการ buff skill 3ให้แรงขึ้นนะซึ่งตัวของ Twitch เนี่ยจะเก่งขึ้นขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันในคลิปนี้เลยตอนนี้ก็เจอกับตัวของลูเซียนนะครับผมก็พยายามอย่าไป trade กับเขาช่วงต้นเกมนะเนื่องจากตัวของ Twitch เนี่ยเป็นตัวละครประเภทhyper carry นะครับหรือ carry ในช่วงท้ายเกมนะแล้วลูเซียนเขาเป็น carry ที่ damage สูงมากๆในช่วงต้นเกมนะถ้าโดนกดขึ้นมาเนี่ยน่าจะแย่เลยโอเคตัวของยูมิพยายามจะเข้ามาตีเราอยู่นะครับผมก็ sup ของเราตอนนี้เป็นตัวของมิริโอนะมิริโอเนี่ยเป็น sup ที่เหมาะกับตัวของ Twitch มากๆนะในเรื่องของการ buff damage นะครับจาก skill passive แล้วก็ทำการยืดระยะให้ตัวของ Twitch เนี่ยมันยิงไกลยิ่งขึ้นเข้าไปอีกนะยูมิฝั่งตรงข้ามเขาห้าวมากนะลูเซียนไม่ค่อยอะไรอะแต่ยูมินี่จะยิงอย่างเดียวเลยครับเดี๋ยวเราต้องหาจังหวะไปตอบโต้เขาคืนบ้างครับเนี่ยเรามี buff จากตัวของมิริโออยู่นะนี่ครับมันตีมันจะมีโบนัสเวทเพิ่มเติมเข้ามาด้วยครับโอ้โหแล้วผมไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวผมจะตายผมจะตายดูยูลูเซียนถอยไปแล้วแต่ดูยูมิดิโอเค เอาแล้วแบบนี้ไม่เกาะเพื่อนแล้วลงมาไล่ตีแบบนี้น่าจะได้ kill หรือเปล่าขออีกเม็ดนึงอีกเม็ดนึงเรียบร้อยตายไหมติดพิษตายไหม5 stack ติดพิษตายไหมตายไหมเรียบร้อย first blood ไปเป็นที่เรียบร้อยครับโอ้โหยูมิคนนี้มันห้าวจัดเลยนะก็ได้มา kill นึงครับผมเงินค่อนข้างนำอยู่นะแต่ก็ประมาทไม่ได้ครับต้องรอเล่นจังหวะดีๆครับอย่างเช่นจังหวะนี้ครับยิงครับยิงมิโดเรากำลังมาอ้าวแล้วสไลด์ไปแบบนั้นก็ไม่โดนล็อกขาแบบนี้ผมก็ยิงได้ครับสาดครับสาดเรียบร้อยน่าจะได้โอเคตายครับตัวของลูเซียน ช็อตนี้คือผมเริ่มเกิดแล้วนะถ้าเกิดผมมีตัวของมิริโอคอย buff damage ให้อยู่เงี้ยผมน่าจะกดเลนเขาได้แล้วถ้ามี ulti นะเอาเพจป้อมครับผมตัวของลูเซียนเขาตายไปนะโอเคแล้วเขากลับมาแล้วครับตอนนี้ตัวของ object ก็กำลังจะเกิดแล้วเป็นตัวของมังกรน้ำแข็งนะอ๋อแล้วเรามัดมาอ่ะตัวของมิโดเรารับหน้าแทนให้รอดไหม รอดไหมโอเค เหมือนจะรอดอยู่โอเคเก็บพันที่ฟุตไหม ตัวของมิโดเราไม่เก็บไม่เก็บงั้นเราเก็บเองนะโอเคครับตัวของลิซินไปเปิดตัวของมังกรแต่ว่าเราไม่พร้อมเล่นสุดๆเลยนะโอ้โหจังหวะนี้ไม่น่าได้ว่ะเขาเป็นตัวของลัมมัสนะครับผมลิซินน่าจะเล่นยากเรียบร้อยแล้วแตกไปแล้วครับผมไม่มีใครช่วยนะจริงๆคือช่วยไม่ได้นะจริงๆไปเอาลีดเนี่ยน่าจะดีกว่านะเอาตัวของมังกรเพราะเขาน่าจะเห็นแล้วว่าเราโดนโถมเลนล่างเมื่อกี้นะลิซินไม่น่าเปิดมังกรเลยฮะเพื่อนนัวกันตรงบ่อรีฟนะโอเคแล้วแรมมัดแย่งได้ด้วยครับฝั่งเราเสีย object 2 object เลยนะแต่ว่าตัวของลิซินได้รามัดมา1ครับแต่เราเสียทีโมไปนะโอเคเราก็ยืนไปก่อนนะผมว่าผมแบกได้อยู่นะตาเนี้ยถ้ามีตัวของวิดีโอคอย buff นะตัวของ Twitch แต่ late game มันยิงร่วงทุกตัวอยู่แล้วตัวของลูเซียนก็ mana ใกล้หมดแล้วฮะเรากดเขาได้อยู่แล้วเพื่อนเรามาซุ่มแบบนี้เหมือนจะเปิดหรือเปล่าเดี๋ยวเราหามุมยิงรอเลยแล้วกันโอ้โหแล้วตัวของป๊อปปี้ดันตัวของรัมมัดไปแล้วนะฝั่งตรงข้ามเขาก็มารอเล่นเหมือนกันโอ้โหโดนเอโซดูดยิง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 ตายไหมตายไหมโอ้โหไม่ตายแล้วผมจะตายเองเรียบร้อยครับตัวของป๊อปปี้ shutdown ตัวของเอโซไปได้นะแล้วตัวของรามัดก็ตายด้วยนะครับผมเมื่อกี้ใครไม่รู้ยิงมั่วตัวถั่วตับไปหมดเลยมาดิมาเลือดน้อยแต่100%อ่ะเลือดน้อยแต่100%อ่ะก็มาดิอุ้ยผมจะตายผมจะตายผมตายยิงยิงเด้งเลือดสู้เด้งเลือดสู้เด้งเลือดสู้โอเครอดครับผมเกือบโดน ignite เผาตายนะเมื่อกี้ไปห้าวกับตัวของลูเซียนนะถึงแม้ว่าเราจะกดเขาได้ยังไงนะแต่ damage เขาก็ยังแรงกว่าเราอยู่ดีนะโอเคผมอยากตีป้อมนี้ให้แตกนะจะได้ไปเล่นเลนอื่นสักทีครับตัวของมังกรก็ใกล้เกิดแล้วด้วยนะเอ้ยชิบหายแล้วแล้วมัดมา ผมไม่น่ารอดว่ะทุกคนเรียบร้อยโดน taunt แบบนี้ลูเซียน burst damage ต่อตายครับผมดันลึกไปหน่อยนะช็อตนี้ระมัดพุ่งใส่แบบนี้ไม่รอดนะฮะโอเคครับผม object ที่ 2 น่าจะเสียไปโดยปริยายนะคือผมก็ตายด้วยช็อตเมื่อกี้ครับเพราะว่าต้องหาเงินฟาร์มไปก่อนนะเอ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งยอมดิผมว่าผมแบกได้อยู่นะอย่าเพิ่งยอมอย่าเพิ่งยอมสู้ก่อนตอนนี้ตัวที่เกิดหนักๆเป็นตัวของรัมมัดนะโหแล้วป๊อปปี้เราเข้าไปโดนอีกละ เราต้องหามุมยิงให้ได้ครับช็อตนี้มายิงมายิงไปยิงไปจริงๆยังไม่พร้อมเล่นเท่าไหร่แต่ก็ใส่ไปก่อนนะเพื่อนเราตายเพื่อนเราตายต้องเอาคืนให้เพื่อนเราโอเคเรารอด2นะผมเสีย ulti กับ ignite ไปฝั่งตรงข้ามไม่มีใครตายเลยครับเมื่อกี้ตัวของป๊อปปี้ไปเล่นคนเดียวซะงั้นนะคือผมยังไม่พร้อมเล่นนะเป็นไปได้คืออยากฟาร์มนะแล้วก็จะเก็บ skill ไว้รอเล่นสวนนะโอ้ยโอ้โหแล้วเพื่อนผมโทรมาไม่รู้เวลาเนี่ยคนกำลังจะบวกเนี่ยมาดิมายิงยิงได้ไหมได้เอโซไหมโอเคโอ้โหแล้วเขาก็แทกมาแบบนี้เข้าไปยิงไม่ถึงเอโซเขาฉีดไล่เอาไว้ฝั่งตรงข้ามคือใกล้ตายกันหมดเลยนะเมื่อกี้เพื่อนโทรมาผมโลกเลยไม่รู้จะรับสายดีจะเล่นต่อดีโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โหพี่แกไล่สุดจัดผมยังหาจังหวะเล่นดีๆไม่ได้เลยดูดิเพื่อนเราไปเล่นกันคนเดียวอีกแล้วโอ้โหป๊อปปี้ไม่รู้ว่าโยนเกมหรืออะไรยังไงนะแต่ว่าพลาดแบบนั้นหลายรอบมากแล้ว ulti เราก็ยังไม่พร้อมด้วยนะครับผมเรากลัวถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเขาเปิดบารอนเนี่ยเราน่าจะลำบากครับและตัวของทีโมโดนไล่แบบนั้นช่วยไม่ได้ครับเดี๋ยวดันกลางสวนเลยมาการถูกไล่ของทีโมต้องไม่สูญเปล่าเว้ยแต่เขาเปิดบารอนนาชอกันว่ะผมน่าจะเอาไม่ได้ว่ะผมต้องกลับไปบารอนก่อนว่ะถ้าเกิดเขาได้บารอนเนี่ยฝั่งผมจะหยาบมากๆนะโอ้โหแล้วเพื่อนเรา หาจังหวะเล่นดีๆครับหาจังหวะยิงให้ดีๆแล้วเพื่อนเราตายไปแล้วจังหวะนี้ยิงลำมัดก่อนเลยครับยิงใครได้ยิงครับยิงใครได้ยิงยิงยิงครับ buff จากวิดีโอครับโอ้โหยิงโคตรไกลครับยิงโดนทุกตัวครับระยะแบบฝั่งตรงข้ามเข้าไม่ถึงเนี่ยโอเคฝั่งตรงข้ามตายไหมโอเคแล้วลำมัดตายอีกหนึ่งตัวครับแบบนี้บารอนได้นะบารอนจะตายเพื่อนๆเอาบารอนก่อนบารอนก่อนบารอนก่อนเอาบารอนก่อนโอเคป๊อปปี้ป๊อปปี้มาช่วยยืนให้อยู่แต่ว่าตัวฝั่งตรงข้ามก็จะเล่นเหมือนกันไม่ให้เราให้ง่ายๆนะแต่ว่าเราอยากได้บารอนเงี้ยจังหวะนี้ลีซินมาสมัยทีกลัวโดนแย่งนะลีซินทำอะไรอยู่ฮัลโหลได้ไหมโอเคผมได้มานะกด skill 3แย่งบารอนมาได้ครับเกมน่าจะเปลี่ยนแล้วนะถ้าเกิดได้บารอนตัวนี้มานะหลุมปรับสมดุลอันนี้นะครับผมถ้าเราไม่ไปเล่นประมาทกันนะเกมน่าจะพลิกครับ จังหวะนี้เดินพลาดมาแบบนี้เรียบร้อยเรียบร้อยยิงยิงยิงเอาลงมาลงมาแบบนี้ตายครับลูเซียนตายไหมตายไหมน่าจะตายหรือเปล่าตายไหมเรียบร้อยตายครับผมติดพิษตาย double kill ซะงั้นครับเอาแล้วครับผมช็อตนี้มาแล้วฮะได้บารอนนะสวนได้แล้วเกมเปลี่ยนครับโอ้โหแล้วเพื่อนเราไปบวกกันอีกแล้วนะไม่รอเราอีกแล้วครับคือตอนนี้เราเป็นตัวแบก damage แบบจัดๆนะถ้าเราไม่อยู่เนี่ยคือทีมแทบจะแพ้ fight 100%นะแต่ถ้าเกิดเราอยู่เนี่ยก็มีโอกาสชนะสูงมากนะอุ้ยเจอ control ward หามุมยิงครับนี่ creep ก็ไม่เข้าครับอยากได้ kill มากครับจังหวะนี้ยิงครับยิงยิงซอยซอยอ้าวยืนต่อกันเรียงหน้ากระดานแบบนี้ลูเซียนลงไปนอนแล้วได้ป้อมเรียบร้อยครับโอ้โหมี buff จากวีโอนี่มันดีจริงๆนะคือปกติตัวของ Twitch เนี่ยมันยิงไกลอยู่แล้วนะเพื่อนๆแล้วพอได้รับ buff ของมิลิโอเนี่ยมันทำให้ตัวของ Twitch เนี่ยมันยิงไกลเข้าไปอีกนะเรียกได้ว่าแทบแบบจะเข้าไม่ถึงตัวเลยอะมาครับมังกรตัวที่3นะอย่างน้อยๆครับตัดโซฝั่งตรงข้ามก็ยังดีนะอย่าให้ฝั่งตรงข้ามได้มังกร3ตัวครับเรียบร้อยครับได้มังกรดินมาครับแบบนี้มังกรโซนะไม่ใช่มังกรดินมังกรน้ำนะโอ้โหแล้วเพื่อนเราบวกกันอีกแล้วเรียบร้อยจังหวะนี้ยิงยิงยิงเนี่ยละมงละมัดนี่ผมยิงตายหมดนะตอนนี้เพราะมี damage เวทจากมีโอเสริมเข้ามาด้วยเรียบร้อยครับ double kill ครับตัวละคร2ตัวที่หนามากๆตอนนี้ยังยืนไม่ไหวครับผมยิงร่วงหมดนะเดี๋ยวกลับบ้านไปออกตัวของ collector อีกชิ้นหนึ่งเลยแล้วกันโอเคครับเพื่อนอย่าเพิ่งบวกกันเด้อเราขอ buff แดงก่อนถ้ามี buff แดงอีกเนี่ยคือตัวของ Twitch จะโหดมากครับคือติดพิษนะติด skill passive วิดีโอติด buff แดงอีกนี่บอกเลยยิงร่วงหมดครับอย่างเช่นตอนนี้ครับผมนี่ยิงยิงครับยิงยิงจังหวะนี้ไม่ทำอะไรครับยิงอย่างเดียวยิงอย่างเดียวเรียบร้อยติด collector ตายไปครับตัวของออเรนโซฝั่งตรงข้ามใกล้จะแตกกันหมดแล้วแต่มีตัวของแจ็คนะครับผมกับตัวของรามัดนะและตัวของยูมิเกาะตัวของแจ็คอยู่แต่ว่าเรายิงยิงโอ้โหแล้วเขาควงยิงไม่เข้าเขาควงยิงไม่เข้าเขาควงยิงไม่เข้าแต่ว่าเรายิงไกลเรายิงไกลเรียบร้อยครับตัวแตกไป Legendary Kill เหลือตัวของ UB ครับไอตัวเจ้าปัญหาครับมานี่ต้องจัดซะหน่อยจัดซะหน่อยจัดซะหน่อยเรียบร้อยแตกไปหนึ่งตัวฝั่งตรงข้ามตาย3ตัวนะแต่ฝั่งเราตาย2นะตัวของรามัดยังอยู่นะแต่ตัวของลิซีเราตายครับยังเปิดตัวของบารอนชอไม่ได้ครับเดี๋ยวไปเปิดหน้าคนก่อนแล้วกันตัวของลูเซียนเห็นแวบมาไหมมาไหมไม่มาเราดันครับไม่มาเราดันนะดันเลนสวนครับเจอใครตอนนี้เรายิงได้หมดนะ ulti จะมาในอีก10วิครับเดี๋ยวเราได้ป้อมตรงนี้เดี๋ยวเราถอยครับเพราะเดี๋ยวตัวของ Elder Dragon จะเกิดครับถ้าเกิดตัวของ Elder Dragon เกิดเนี่ยในช่วงท้ายเกมเนี่ยอยากให้ทุกคนนะไปโฟกัสในเรื่องของ Elder มากกว่าตัวของบารอนนะเพราะว่าตัวของ Elder มันจะเอาได้ง่ายกว่ามาครับศึกตัดสินนะครับผมเราโซนพื้นที่ตัวของ Elder Dragon ได้ก่อนนะถ้าเกิดเราได้ Elder ตัวนี้มานี่เราแทบจะการันตีชนะเลยโอเคแต่เหมือนฝั่งตรงข้ามจะเดินมาเช็คครับ โอเค ไม่เดินเช็คอย่างเดียวเขาจะเปิดด้วยครับเพราะงั้นเดี๋ยวเราก็หามุมเปิดเหมือนกันครับ Twitch ที่ดีคือ Twitch ที่เข้าข้างหลังครับอย่างนี้ครับผมยิงข้างหลัง ยิงข้างหลังวันนี้ล่วงล่วงล่วงซอยซอยมาดีมาอือหือได้ครับ triple kill triple kill แบบนี้ penta ต้องมาโอ้โห quadra kill ไปแล้ว ตัวของแจ็คจะวิ่งไปไหนจะวิ่งไปไหนขอหน่อยขอ buff วิดีโอ buff วิดีโอตีไกลมาควงเรียบร้อย pentakill ครับผมโอเคครับในที่สุดผมก็แบกทีมได้นะ ผมบอกแล้วว่าอย่าเพิ่งยอมอย่าเพิ่งยอมนะแต่ฝั่งตรงข้ามกดยอมไปแล้วครับผม GGWP ครับผมโอ้โหแมตช์นี้นี่เป็นแมตช์ที่เรียกได้ว่าเดือดมากๆนะ ผมนี่ยิงยับนะ ตัวของ Twitch ปรับมาใหม่นะ บอกเลยว่าแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย แล้วก็ได้ 99%ครับผมไม่ได้ 100%นะ 99.9 นะ MVP แน่นอนครับผม 16 kill ตาย1 assist 2นะครับ Twitch นะ โอเคครับผม damage หลักๆเนี่ยก็จะมาจากความสามารถของ Milio ด้วยนะ และตัวของ skill 3 ของ Twitch เนี่ยปรับมาเป็นเห็นผลจริงๆนะ หลายครั้งมากๆที่ฝั่งตรงข้ามเหมือนจะรอดนะครับผมแต่พอผมกด skill 3ระเบิด stack ไปเนี่ยฝั่งตรงข้ามก็ตายนะ ซึ่งการปรับมาครั้งนี้ผมมองว่าตัวของ Twitch เก่งขึ้นอย่างมากเลยนะในช่วงท้ายเกมนะ ยิ่งถ้ามากับพวกตัวละคร sup เลี้ยงอย่างลูลูมิดิโอเงี้ยตัวของ Twitch จะยิ่งน่ากลัวเลยยูมิอีกตัวหนึ่งนะ ก็จะประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะ ใครที่ไปลองเล่นตัวของ Twitch แล้วนะ มีความรู้สึกยังไงกันบ้างก็แชร์ความคิดเห็นกันนะว่าตัวของมันเก่งขึ้นไหมนะอู้ฝั่งตรงข้ามมี rank Grand ด้วยนะครับผมมี Diamond ขึ้นทั้งนั้นเลยนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับ สามารถ donate เป็นกำลังใจให้กันได้นะจะเป็นระบบ Super Thanks จากทาง YouTube หรือลิงก์ donate ที่อยู่ใต้ description เลยโอเคครับผมสำหรับคลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมคลิปของผมจนจบครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย